สวัสดีครับคุยกันนะครับวันนี้เปียกมาดู พี่ๆก็แต่งรถกันครับว่า จะออกมา แนวไหนนะครับผมส่วนด้านหลังของเปียกนะครับเป็นกระบะนะครับคาลิเบอร์นะครับรุ่น V นะครับ4ประตู โอ้โหรุ่นนี้สวยงามมากครับผม โอ้โห นะครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ หล่อนะครับ แต่งสไตล์ออฟโรดนะครับแต่ง สีดำนะครับสติ๊กเกอร์แดงนะครับผมดำแดงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใส่ซุ้มล้อนะครับ ใส่ล้อแม็กขอบ16นะครับออฟโรดนะครับ จะมืดๆหน่อยเนาะ ครับผม ก็เป็นพื้นที่แต่งรถนะครับที่สต็อก ด้านล่างนะครับ โอ้สีดำครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับรถจะรู้สึกจะโล่งๆหน่อยนะครับเพราะว่า ขายกัน เยอะมากครับ ขายดีกันจังครับ <laughs> ขาย นะครับ ครับรถออกเรื่อยๆนะครับที่โชว์รูมเปียกนะครับผม ก็แต่งสไตล์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับก็ทักเข้ามาคุยที่เปียกได้ครับผม สไตล์ออฟโรดนะครับใช้เงินเท่าไหร่นะครับผม ในการออกรถนะครับผม แต่งสไตล์ออฟโรดนะครับ เดี๋ยวเปียกพาไปดูด้านหลังครับ ครับนี่ก็รอแต่งอยู่นะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับผม นะครับใส่โลโก้ดำแดงนะครับ ใส่โลโก้ดำแดงนะครับ สวยครับ Navara นะครับ ส่วนด้านหลังก็รอเพียบเลยครับอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูรถของเปียกกันครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับมาดูรถของเปียกนะครับว่าเสร็จถึงไหนแล้วนะครับผมเป็นกระบะแคป SL นะครับสีดำ นะครับโอ้เห็นแล้วครับอยู่ด้านหลังนี่เองครับผม นี่ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วครับสีดำเลย นะครับ สีดำนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ มีความคืบหน้าอะไรบ้างนะครับ อ้าวใส่คิ้วกันสาดแล้วครับใส่คิ้วกันสาดแล้วนะครับผม โอเคครับส่งมอบวันอังคารนี้นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับเปียกก็ เข้ามาดูรถนิดนึงนะครับก่อนที่จะส่งมอบนะครับดูความเรียบร้อยนะครับ เป็นแคป SL นะครับ เดี๋ยวดูด้านท้ายก่อนนะครับว่า โอเคไม่มีอะไรกันชนท้ายใส่ให้แล้วนะครับใส่เป็นทรงห้างนะครับ ทรงห้างนะครับทรงออกจากศูนย์นะครับมาตรฐานนะครับตัวนี้ที่เปียกใส่ให้นะครับ ครับตัวนี้ใช้เงินน้อยครับโปรโมชั่นเดี๋ยวเปียกจะทิ้งไว้ ช่วงท้ายนะครับว่าใช้เงินออกเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับคันนี้นะครับผม นะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับก็เข้ามาติดตามที่ เพจนะครับหรือ YouTube นิสสันน่าใช้นะครับเข้ามาคุยกับเปียกนะครับว่า กระบะคันนี้เปียกใช้แคมเปญอะไรนะครับผมแล้วก็ส่งค่างวดเท่าไหร่นะครับของแถม มีอะไรบ้างให้บ้างนะครับผมก็เข้ามาคุยกันครับ นะครับผมก็ก่อนทิ้งท้ายนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาดข่าวสารนะครับว่า เดือนนี้มีแคมเปญอะไรบ้างนะครับก็เข้ามาทักมาคุยกันครับ โอเคครับเรียกไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ